เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มึงจุดมาอยู่รถ
จะมาอยู่รถ
อันเรื่องให้ถามนะครับมาอย่าง เอากล่องผู้ใหญ่
กูมาก อ่ะ นี่ นี่แดง
อ่ะเริ่มค่ะ นี่คือนี่คือกีฬาประเพณีของใจเกินร้อยนะคะ
ขั้นไป
เราจะไปดูกันนะคะ วันนี้เป็นวันว่างของเรานะคะ เราจะมาดูว่าแดนเซอร์ใจเกินร้อยทำอะไรได้บ้างนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูหน้ารถนะคะ เราจะพาไปดูหน้ารถนะคะ นี่ค่ะ นี่นะ
ไปอยู่ใกล้สาวน้ำยังไงกันที่ไหนวะ
เออโอ้ชื่องานเราไปอีก
ทำไมถึงได้มาหล่มตรงนี้
อ๋อมันหล่มครับว่าแต่โค้งเข้าไปจะมาตั้งเวที
อ๋อ
มันก็เลยหล่ม
เอออันนี้ติดกี่ชั่วโมงแล้วคะ
พูดเลย
ติดนานหรือยังคะ
ติดตั้งแต่มาครับ
นี่ครับดูคนขับครับนี่ครับคนขับเข้ามาครับ
อันนี้นะคะคุณพ่อรู้สึกไงคะ
ไม่วันนี้ไม่ได้เล่นไอหางานให้
ให้แดนเซอร์ทำ
แดนเซอร์ทำครับ
ว่างๆไม่มีอะไรทำช่วยกันนะคะ อ่ะ ไปถามความรู้สึกของแม่ครัวก่อน
ไป
รถติดตมนานหรือยังคะ
ตั้งแต่เมื่อเช้านี้ค่ะ
แล้วคุณแม่รู้สึกไงคะ
โอ้คุณแม่ก็นั่งดูอยู่นี่แหละ
ไม่มีอะไรทำเนาะเลยหาอะไรให้แดนเซอร์ทำวันนี้
เราต้องช่วยกันนะลูกเราต้องช่วยกัน
วันนี้เป็นวันแบบว่าไปดูแดนเซอร์ ไปดูแดนเซอร์นะคะพร้อมแล้วค่ะ นี่นะคะ อยู่ท่าที่เตรียมพร้อมนะคะ ก็โสดเนอะ นี่นะคะ ความรู้สึกเป็นไงคะตอนนี้
สู้ๆค่ะ
ความรู้สึกเนาะตอนนี้
ตอนนี้คือแบบ
รู้สึกมีแรงใจมากเลยค่ะ
ไปถามพ่อคนขับรถมาพ่อคนขับรถบอกว่าวันนี้ว่างหางานให้แดนเซอร์ทำ
โอเคได้ดีเลยแหละ
เราจะไปดูสาวสวยนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูสาวสวย นี่นะคะ นี่นะคะ ไม่ใช่มีแค่แดนเซอร์นะคะ มีทุกคน ไปถามดาวก่อน มีความรู้สึกยังไงคะ แฮปปี้ไหมคะ
ที่สุดค่ะ ลากทั้งวันแล้ว
นี่คือชุด นี่คือชุดมาลากเลยค่ะ พร้อมแล้วค่ะ พร้อมแล้วค่ะ ไป ดูนะคะว่าจะขึ้นหรือเปล่านะคะ ได้แล้ว เลิศ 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 ฮอกไปก่อน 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 เดี๋ยว เดี๋ยว
เป็นห้อยเลยเด้อค่ะ
เขามาตกลงกันก่อน ก็คืออีหยังที่เกิดขึ้นกะซ่าง ถ้ารถขึ้นได้ก็คือตัวไผตัวมัน ต้องฮอกไปก่อน ขึ้นบ่ขึ้นกะซ่าง ต้องฮอกไปก่อน จั่งโดดเด่น
รถมันโยกอยู่นี่
มันต้องมีคนไปดันข้างหน้าด้วยหรือเปล่า
มันต้องมีดันทั้งหน้าพร้อม
แม่คุณรู้สึกไงบ้างคะ รู้สึกไงบ้าง รู้สึกอ่อนระทวยเหรอคะ
เรางานไม่ใครวะเนี่ย มันต้องดันทั้งหน้าพร้อม